อะไรคือด้านมืดที่แฝงอยู่ในความน่ารักของ Hello Kitty เบื้องหลังสัญลักษณ์และเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นมาค่ะ แม่หมอจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน บริษัทซานริโอมีความคิดอยากจะผลิตตัวการ์ตูนไอคอนสักตัว จนกระทั่งบริษัทได้พบกับคุณยูโกะชิมิสุ นักออกแบบ illustrator วัย 24 ปี จึงดึงให้มาช่วยออกแบบตัวการ์ตูนให้ ซึ่งในตอนนั้นคุณยูโกะมีลูกสาวที่ป่วยเป็นโรคร้าย คือโรคมะเร็งในช่องปาก ยูโกะซึ่งในตอนนั้นไม่มีสมาธิที่จะรีบเริ่มทำงานอะไรได้เลยวันหนึ่งเพื่อนคุณยูโกะได้มาบอกว่ามีสำนักสงฆ์ที่หนึ่งอยู่ในหุบเขาตอนเหนือของเกาะฮอนชูสามารถรักษามะเร็งให้หายขาดได้ ยูโกะได้ยินดังนั้น จึงตัดสินใจไปที่แห่งนั้นในทันที เพื่อที่จะช่วยลูกสาวตัวเอง พอไปถึงที่นั่น ยูโกะก็ได้พบพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งได้ออกมาต้อนรับ ยูโกะจึงรีบเข้าไปอธิบายเรื่องราวทั้งหมด พระท่านนั้นได้ฟัง จึงบอกว่าด้วยอาการที่ลูกสาวคุณยูโกะเป็นอยู่นั้น มันหนักมากแล้วอาจช่วยไม่ทัน แต่ก็เหลืออยู่อีกวิธีหนึ่งนั่นคือการทำสัญญากับปีศาจ ยูโกะจะยอมตกลงทำหรือไม่ ซึ่งในข้อตกลงกับปีศาจนั้นยูโกะต้องทำตัวการ์ตูนขึ้นมาตัวหนึ่ง โดยใน character ตัวการ์ตูน คือต้องแฝงพลังอำนาจบางอย่างของปีศาจ แล้วก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับลูกสาวคุณยูโกะ ถ้าทำได้ลูกสาวก็จะหายขาด คุณยูโกะได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงในทันที ยูโกะเมื่อกลับมาก็เริ่มสร้างตัวการ์ตูนในทันที โดยได้สร้างเป็นแมวหางกุดญี่ปุ่น หูแหลม ไม่มีปาก โดยหูแหลมนั้นมีลักษณะเหมือนเขาปีศาจที่ยูโกะได้พบเจอที่วัด ส่วนไม่มีปากก็เพื่อจะเชื่อมโยงลูกสาวที่เป็นมะเร็ง ที่ไม่สามารถจะพูดจาหรือเปิดปากกินข้าวได้ แต่ที่น่าแปลกคือเมื่อ Hello Kitty ได้ออกวางขายสู่ท้องตลาด ก็ได้กลายเป็นที่นิยมอย่างสูง สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล และที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เรื่องอาการของลูกสาวคุณยูโกะ อาการมันดีขึ้นเรื่อยๆ จนอาการของโรคนั้นหายขาดลง แต่ในทางกลับกันตัวคุณยูโกะเองกลับพบแต่ความล้มเหลว ชีวิตประสบแต่ความอุปสรรคต่างๆ นานา จนต้องออกจากงาน แล้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อกันมา ไม่มีหลักฐานอ้างอิง โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า Hello Kitty ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำสัญญากับปีศาจ หรือว่าถูกทำขึ้นโดยแม่ที่ลูกสาวป่วยหนัก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องราวที่ไม่มีหลักฐาน และถูกปฏิเสธจากบริษัทซานริโอมาโดยตลอด ซึ่งในตอนหลังทางซานริโอได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่แท้จริงของ Hello Kitty ว่า เรื่องนี้เป็นหนึ่งในข้อเท็จจริงที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ ของ Hello Kitty มากมาย ในความเป็นจริงแล้ว Hello Kitty นั้นถูกสร้างขึ้นโดยไม่ได้เป็นแมวอย่างที่หลายๆ คนเข้าใจ แต่เป็นตัวละครที่ถูกสร้างให้เป็นเด็กผู้หญิงชาวอังกฤษที่ชื่อว่าคิตตี้ไวท์ที่เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่ 3 และมีบ้านอยู่ชานกรุงลอนดอน คิตตี้ไวท์อาจมีรูปร่างหน้าตาบางอย่างคล้ายแมว และมีลักษณะคล้ายสัตว์น่ารัก แต่เธอถูกวาดและนำเสนอเหมือนมนุษย์มากกว่า เช่น เธอเดินด้วยสองขา มีวิถีชีวิตเหมือนมนุษย์ มีครอบครัว มีเพื่อน และมีสัตว์เลี้ยง เป็นแมวชื่อ Charming Kitty อีกทั้งยังมีฝาแฝดชื่อมิมี่ไวท์ซึ่งจะผูกโบสีเหลืองแทนโบสีแดงของ Hello Kitty นั่นเอง ท้ายสุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆว่าเรื่องจริงของ Hello Kitty จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือด้านมืดในความน่ารักของ Hello Kitty